đi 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 năm mực lai phải năm mực lai phải một lai hao là thôi con เห็นบอกกงหม่ตตีงค่ะเอาทุกคนสบายดีย้ำแรงนะเขาป้าอีกทุกคนไหมเขาป้ากับทีมงานคนหากินกับพันเฮียงพันท่องแฉพันใหญ่แต่กับทีมงานเพิ่นมาแต่สารวัตรทุกคนเพิ่นมาชูสิไปถล่มกงบังให้ทุกคน ไปหลอบก er like ่อนน่ะบังเพทุกคนถือไปแหละก็ถือมาสิซื้อนักรอบนี้สิไปแก้มือใหม่ทุกคนไปทีมงานเฮาไปปัญญางก่อนแหละเฮาขอยางน้ำกลดเพิ่นดอกเฮาือไปกับไม้ไปทางเฮาก็เสียังหน้อยเนาะไปทุกคนไปถือว่าไปรอบนี้ทุกคนจัดสุดใหญ่เลยทุกคน11 12คนถือว่าสิตั้งเป้าว่าไปถล่มโลดบาน กบมาให้กบนั้นทุกคนมันเห็ดไงในผ้านีเจ็บใจขนาดถือกระบังไปกันแดียิ่งแต่บาทเดียวทุกคนมาที่ช่องแล้วเรียบร้อยมันเห็ดไปแก้มือใหม่ไปแล้วทุกคนจุดไม้ไปทางเข้ากับเที่ยงหน้าหน่อยคือเก่าท,กทุกคนนี่ก็เป็นเวลาหาหมู่ปายเลยทุกคนถือว่าคํำ <c oughs> แล้วนะเมื่อดประมาณ แปดกะมุ่งด้วยชิบมุงมดแหละยังสี่หอดเทียงนะช่วงนี้ก็เวลาประมาณอาหมุ่งขึ้นจะเว้นทางหัวุแต่เว้นสิโต๊ะิ้นนี่ดิดูว่าเข้าไปมือนีหก็ล่าเริ่มระบาดนี่เริ่มใส่พลังภายในระบาดนี กำลังเล่งซีท่าวหืนยับทุกคนไปหอดเครื่องท่างเลยนะทีมงานเขายังเบืนเลวยประยุทธ์เข้าไปพร้อนก่อนไปไว้เมย์มลายทุกคน พอกันลังผูเลยบานนี้อลทุกคนพอทำแอร์ลยโอ้ทุกคนอาวิเทุกคนพอดีเมืดพอดีเนาะทีมงานเาก็เมือยลาเบิดผู้กันเล พักผ่อนก่อนโอ้เสียงพัดท้อทุกคนออกเดินทางต่อมาขำพูดทีนะมันไตตาไปเลยไอ้ดิเขาสิยางก่อนที้งานเขานะเขาสิยางไตตาก่อนไปก่อนกับผ่านผิดแล้วก็ผ่านเพื่อเพราะว่าคนเฮามันมาลายทุกคนเฮาสิยางพระกันมากันนั้นเฮาอย่าง สาตาไปทุกคนไป ทุกคนหอด,ด้านดมินแล้วทุกคนเขาชินังทาทีมงานเข้าอยู่นี่นะราะว่าเขามาไกลเลยเอ,อึ๊บทาอยู่นี่แหละทาเข้าอยู่นี่แหละบอสทาอยู่นี่สิบุมมีคนมาพัก ยามพน้นนี่ทำด้านนี้นี่ลบพน้นสบายให้ทุกคนนอนได้ประมาณหาหกคนพน้นตกนี่แห้งชันได้กับโบเบียทุกคนมันเป็นฮีนเงอบมานะทำส,สีร้อนทำส,สีลบพน้นนี่คือกันทุกคน สะบ้านเพิ่นขึ้นมาเพิ่นกระสิมานพักพรอนอยู่นี่หลยฮะอยู่หากินสะบา้านคำเตยทุกคนพักทุกคนพักหูเสือทุกคนกินกับลาบกับก้อยเสะปลาสะบ้านเพิ่นมาปลูกไว้นะหอมเฮาสิเก็บเอาไปลปลาทุกคน ก่อนกินน้ำเพื่อนจะได้ไม่พันแล้วมาเขา่าน้ำเลย<อ>ตได้ตงมีมาขึ้นย่ำคำได้หนินนขืนต้นใบมุกหรเอใบเบา,า,ายังดี ทีมงานทำมาหอดเลยหลังหลายๆเป็นสิไปอาบุญได้แต้มนึงเลยนะฮะมัดเลยมันลดโอ้มแล้วทีมงานทำเปนสิจ่าโดยก่อนจังสิเดินถ้าเสียงครับเสี๊ยม มาทำมาทำมาเอาานนี่เอานเข้มนแกิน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 ข้าแ้วอีกแล้วย่งที่เดนั่นเลยหอวยาสมคุกอ่เบิ้งกินยังกับเขาเลยจ่าสมคุเนาะข้มเขาแน่นอนขนาดเข้มตาหยืดขนาดีนนึ ทมบจรำได้ขทีนยังเบากอบะมาไมันก็อยู่แถวมาจอมัเนจสขอนึ่เห็นเลทุกคนออกเดินทางต่อันเมื่อยาแล้วผ่านหมอกบาได้เลื่องแลวผ่นหมอกนี่หลอกลวงารไปบาชนผ่นเฮียงผ่านญ่แล้วผ่นท้องเทียนพยางก่อนเลย

เดินทางต่อไปพอกันอยู่เที่ยงหน้าหน่อยพยาบาลทุกคนดีดดีน้ำมักไล่ไปน้ำมักไล่ไปไล่ให้เอาเลยทุกคน เห็นม่กคงหม่ตีงค่ะเรีบร้อยเลยทุกคนทีมงานเฮากำลังน็กโอ้ยงานมาได้ได้เป็นตัวเงามาละบานนี้ทุกคนไกัิด ใช่ก oh, oh. yeah. oh. oh. ็ไก่เนาะโอ้โหติดทุกคนเรียบร้อยพนั่งมาไล่เห็ดหงเกลียบร้อยเห็นทุกคนไปไปต่ออีกเที่ยงระบาดในทุกคนโอ้โหระบาดมาทีมหดทานพื่อนะทีมงานเฮา

พักผ่อนทยาศัยของแต่ละคนผานองเป็นานังกาะพ่เ็นตกตนไว้ในที่ในผ่านยิบข้นกระถางเห่ากะซอแตกกระทางเหากระี้พิงก้อยมันรุ่งจังไดเย็น ผมสว่วนใส้กันหรืเนาะสามาเมื่อน่ะแล้วผมผมีของกินแนแบหนกะ็นายหมดสองสามอย่าง <c oughs> มาเลยวอามาเลยเิาบ่บ <c> ด <oughs> ได้แล้วเนาะหนึ่งได้แล้วเนะก่าเนาะที่านาทีหนึ่งได้เยอาไรวเนออ่จะมาเคยวขันขกบฝาอา้จะมาเคียากโหมันขักบาว่มาเขหนักได้่เซฟมาใหม่ ปีงกระทางลื่มคอยหลังซีนเทีรบาดนี่พันใหเพื่อ่ทำความสะอคมสะอาทคามม

ลงบ่ล่ะมึงๆอ่ะไปเก็บบ่ได้กินเออก็ได้เช ห่อทุกคนกระหล่ำบางห่อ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 หอห่อห่อห่ออห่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 ออห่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 อ่อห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 อห่อห่อ่อห่อห่อห่ออห่อห่อห่่

เอาตัวนี้แล้วป่งป่งจะเอาอะไรปุ๊บจะได้ปุ๊บเลี้ยวเลยโคตรไทยเลยเยี่ยงเลยนี่ขึ้นอยู่เกียร์่ึ้นหลังตีเขาหลังใช่ตีด้วยเขาโอ้ยบ้าหนี่ยไรประเดี๋ยวถ้าประเดี๋ยวเอ็กบอมช้ำละช้ำละช้ำละช้ำเะีลยโอ้ยช้ำละเลยชุกเลยเดี๋ยวนี้บึ้งไปบึ้งมาชุกเลย สอยเสียบๆเลยนียพ่อยกยสียบดีนน no? ีเนาะสีมันเป็นหมัดเป็นหมัดเลยเห็นตัวนี้ออกกำลังกายลาบักไเนลยันลาบอกว่าแต่ออกกำลังกายก็ไม่ซ้ำต้นมันขืนต้นนุ่งมาบลัฟได้ไล่ขืนอีกต้นนุ่งบัฟได้ไล่ข้นอีกเอาคอนเอาคอนทานอมกิน เพิ่นโค่นเขาเพิ่นเขาเพแนงแล้วมันนี่ได้แจวได้แล้วบ่นี่โอ้โหอันนี้คลิกคลกลองแบงแบงแบงน่นและเจลเอาหนึ่งดองใส่นวงแตงแล้วทุกคนผักที่เ้าปลูกไว้นะผักหูเสือนี่กินกับโอ้สุดยอดทุกคนมีกับลาบบ้าง เท้ากบอ,อคอยก็ได้เอาค <c oughs> นเด้อคงานเทาคนงาหลับบาง <c oughs> สีเดิเดิมมาแม่มั <c oughs> นั่นงกาะพันมอไปหิเอา้ามีอีกเหบแ่เรื่องันะองอีวัดไหวเนาะตอนงานชั้นยังจังแบบ ขวานต่อจุดกรเข๋าไปกี่ยันตัวนอยมาฮะเขียวเนี่านางยืนอยู่ไหนี่ไม่ไม่เอาเด้ังมานี่ยอัน่พอวาใน้เบนอยเรโนลกินข่าวกันบ่าเ้ากินข่าวกินน้ำแล้วกันในพบ้านทุกคนหลังจากกินข่าวกินน้ำแล้วเนาะในพนอปิดคลิปไว้ซนี้ทุกคน เป็นว่าอติดตามคลิปใหม่อีกทุกคนคบายทุกคน